เรื่องความฮอตความร้อนนั้นคู่กับผมมานานแล้ว ใครๆก็บอกว่าผมฮอต ผมฮอตมากๆ ผมฮอตจริงๆ ขนาดน้ำแข็งยังต้องหลบทางให้ ผมฮอตขนาดไหน ระดับที่ว่าไฟเริ่มติดตัวแล้วตอนนี้ รีบวิ่งไปดีกว่า นี่คือ map hot hot map ร้อน วิ่งไปให้น้ำแข็งละลาย เพื่อเราจะได้วิ่งต่อ นี่อะไรเนี่ยกำแพง ใช่แล้วผมฮอตมาก ความฮอตของผมนั้นเพิ่งจะเริ่มต้น ผมอยู่ตรงนี้ แต่เพื่อนไปไกลแล้ว เพื่อนฮอตมาก เอาละเป้าหมายของเราคือฮอตไปสุดทาง น้ำแข็งเริ่มหนาขึ้น เริ่มไม่ค่อยละลาย ผมน่าจะฮอตได้กว่านี้ อัปเกรด ใช้จำนวน win ในการอัปเกรด เพิ่มความร้อนความฮอตที่ตัวเอง Tear potion potion คืออะไร เป็น boost นั่นเอง โอ้โห30 วินาที 999 Robux จะแพงไปไหนเนี่ย อันนี้คือสัตว์เลี้ยง เปิดมา1ตัว ฮะ ตัวแรกนั่นก็คือ จิ้งจอกเพิ่มความฮอตกับเรา คูณ 1.3 มันต้องฮอตได้กว่านี้ สัตว์เลี้ยงแบบจำกัด มีทั้งหมด 100 ตัว มีคนซื้อไปแล้ว 81 ตัว 1,500 Robux มันจะฮอตอะไรขนาดนั้น ส่วนอันนี้ 399 ฮอตประมาณหนึ่ง เรามาเริ่มแบบ basic ก่อนแล้วกัน 399 โอ้ได้ตัวขวามือเมื่อกี้ Legendary ระดับความฮอตอยู่ที่เท่าไหร่ คูณ 17 ฮะ Legendary Flaming Shard อ่ะ ลอง โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย <laughs> อ่ะ ลองดูสิ จะฮอตแค่ไหน เฮ้ย ไม่ได้ช่วยเลย ไม่เห็นจะเร็วขึ้นเลย น้ำแข็งก็ยังละลายช้าอยู่ดี อ๋อ ต้องคลิกด้วย อ๋อ เราต้องคลิกด้วย เพิ่มความฮอตด้วยการคลิก สัตว์เลี้ยงคือตัวคูณ ถ้าเราไม่คลิกเขาก็ไม่คูณให้ นี่ ตอนนี้เริ่มแบบ <laughs> เริ่มฮอต ฮอตจนแบบหัวร้อนแล้วครับตอนนี้ ไฟเริ่มติดตัวแล้ว ยิ่งคลิกยิ่งฮอต 1 คลิก 18 อ๋อ มันมีทั้ง1และ18 เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมี2ตัว มันต้องฮอตอย่างนี้นี่ ได้มาอีก 5 win 6 win แล้วตอนนี้ คลิกไป คลิกไป ผมว่าไฟผมก็แรงพอแล้วนะตอนนี้ ท่วมทั้งตัว ยังบอกว่าฮอตไม่พออีกเหรอ มันท่วมขนาดนี้แหละ แต่ผมก็ยังวิ่งได้ อ่ะ 15 win ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยฮะ ทำไมมันไกลจังเนี่ย ปลายทางความฮอต มันไปสุดอยู่แค่ไหน ระดับความฮอตอยู่ที่ 5.4 นะครับ 5,400 จะถึงครึ่งทางแล้ว ได้มาอีกเป็น 31 win แล้วตอนนี้ อีกนิดนึง ครึ่งทาง ครึ่งทางความฮอต แล้วเราไปเปิดสัตว์เลี้ยงกัน ไม่คลิกไม่ได้เลยครับ ความร้อนไม่พอ น้ำแข็งแถวนี้แน่นหนามาก มันเย็นมาก ไม่คลิกแล้ววิ่งติดเลยฮะนี่ ครึ่งทางยังได้มาอีก11 win reset คือ ความร้อนหายไปเลยฮะต้องมาคลิกใหม่ แต่ว่ากลับมาเริ่มต้นได้ แล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยง นะมันมีอะไรช่วยในความฮอตอีกบ้าง อ๋อซื้อความร้อนนี่เลยโอ้ยแพงมาก ซื้อจำนวน win ก็ได้ ก็ยังแพงอยู่ดี ดูสัตว์เลี้ยงก่อน55 win ซื้อตู้นี้ได้ตู้นี้10 win ตู้นี้50 win ตู้ไหนดีฮะ ตู้นี้ซื้อได้5ตัว ตู้นี้ดีกว่ามา อ๋อฮะ Sparkle Dog น้องหมา โอ้จิ้งจอก น้องหมาอีกแล้วอะไรเนี่ยน้องแมว หนู 8% หมดแล้วครับ เสร็จได้กี่ตัว สัตว์เลี้ยงเสร็จได้5ตัว คูณ3ครับ 3.4 3.3 ส่วนตัว Robux ที่เราซื้อคือคูณ18ฮะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก็ฮอตพอละ ไปวิ่งต่อ โอ้โห วิ่งเร็วขึ้นผมฮอตมากตอนนี้เอาอะไรเนี่ยผ่านโซนเดียวเก็บ win ไปเรื่อยๆไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ คูณ2ความฮอต349 Robux เพื่อความฮอตของเรา แล้วสรุปอันนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไร ความฮอตซ้ายมือ คือเก็บเอาไว้เป็นพลังในการละลายน้ำแข็งแค่นั้นใช่ไหม ไม่ได้มีผลอะไรในการอัปเกรด ตู้อัปเกรดไม่มีซื้อสัตว์เลี้ยงอย่างเดียว อ๋อใช้จำนวน win อัปเกรดได้ เอาละครับจะครึ่งทางแล้วธงแดงเมื่อกี้ ทำเวลาได้เร็วขึ้น มาถึงเร็วขึ้น แต่เพื่อนก็ยังนำอยู่ดีจะยอมเพื่อนไม่ได้เราต้องฮอตกว่านี้ ขนาดคูณ2แล้วนะซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วด้วย ยังไม่ค่อยช่วยอะไรเลย เพราะว่าความฮอตนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆ มันอยู่ที่ตัวคุณนะฮะว่าคุณจะฮอตแค่ไหน <laughs> คือมันย้อนกลับไปไม่ได้นะฮะถ้าจะย้อนกลับไปคือต้อง reset ใหม่ ความฮอตก็จะหายไป ไปเริ่มต้นใหม่ โอ้ นี่อะไรเนี่ย เอาตรงนี้เหรอ ตรงนี้คือธง โอ้500 win 499 เอาอีกแล้ว game pass อีกแล้ว เป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบสุ่มนะฮะตู้นี้แต่ว่าเป็นระดับ golden ไม่เอาอะ ซื้อไปแล้วเมื่อกี้ วิ่งต่อได้ไหม ไปต่อไปต่อตรงนู้น ความฮอตเป็นหมื่นแล้วฮะตอนนี้ มันต้องคลิกโอ้โห เริ่มวิ่งไม่ผ่านแล้วตรงนี้มัน ความเย็นมันแน่นหนามากวิ่งไม่ไปเลยฮะ ผมยังฮอตไม่พออีกเลยเนี่ย ได้แค่นี้เหรอความฮอตผมตู้อัปเกรดไฟ ใช้จำนวน win เหมือนกันแต่ว่ามันเพิ่มอะไรไหม หรือว่าความสวยงามอย่างเดียว ลองดูแล้วกัน50 win unlock <laughs> โอ้โหน้ำแข็ง <laughs> ละลายหมดเลยเอา ช้าอีกแล้ว เหมือนจะแรงขึ้นนะหน่อยนึง ร้อนขึ้นหน่อยนึง แสดงว่ามีผล ตัวนี้เพิ่มความฮอตหน่อย50 win น้องแมว มีแต่แมวกับหมาทุกตู้เลย น้องแมว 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 คูณ4 <laughs> คูณ4เพิ่มมาแค่1เพิ่มราคามาต้อง5เท่า 5,000 โอเค 5,000 rebirth 1 rebirth อ๋อ บวก1บวก1 heat ครับ บวก1ความร้อน rebirth เพิ่มความร้อน เพิ่มความ hot นี่ เหมือนจะเร็วขึ้นมาหน่อยนึง ความร้อนตอนนี้ 4 นะครับ 1 วินาที เพิ่มขึ้นมา 4 9,900 10,000 rebirth มา เอ วินไม่หาย วินไม่หาย วินยังอยู่ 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 ยัง hot อยู่ ยัง hot อยู่ โอเค คราวนี้ 1 วินาทีนะฮะ นี่ ความร้อนบวก 6 ต่อวินาที ฮะ ละลายทุกอย่าง ละลายให้หมด เราร้อนมาก ต่อไปเท่าไหร่นะ rebirth ต่อไป 15,000 ครับ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วครับ เริ่มเหนื่อยกับความ hot แล้ว ยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย โอ้โห กว่าจะได้มา แล้วตู้ตรงกลางต้อง500ต้องฮอตถึงขนาดไหนครับ ถามหน่อย เลยธงแดงไปก็เล่นยากแล้วอะน้ำแข็งมันหนาเกิน สัตว์เลี้ยงตู้ข้างหน้าน่าจะช่วยอะไรไม่ได้นะฮะ เพราะว่าขนาดตู้10กับตู้50ยังต่างกันแค่นิดเดียวเอง ต้องซื้อตู้นี้ตู้500แล้วกว่าจะวิ่งไปถึงกว่าจะเก็บวินได้โอ้โห เป้าหมายของเรา เราลดจากเป้าหมายปลายทาง เหลือแค่ธงแดงแล้วกัน <laughs> เห็นไหมฮะ เมื่อกี้แป๊บเดียว10,000แล้ว ตอนนี้ตั้งนานเพิ่งจะ 6,000 ทั้งที่สัตว์เลี้ยงก็เก่งขึ้น ความฮอตของผมก็เพิ่มขึ้น แต่ทำไม จำนวนความร้อนถึงเก็บให้น้อยลง มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จำนวนวินก็เก็บยากซะเหลือเกิน ถึงแล้ว109 วิน ตู้นี้500นะฮะ น่าจะต้องเปิดตู้นี้แหละ ถึงจะไปต่อได้ กว่าจะวิ่งได้ โอ้โห เราร้อนแค่นี้พอ กลับไปข้างนอกก่อน ไปดูสัตว์เลี้ยงหน่อยตรงนู้น โดน freeze อีกแล้ว109 วิน ฮะ ตู้100ไม่มีเหรอ50แล้วมา200 <laughs> ทำไมอย่างนี้เนี่ย50แล้วมา200เลย โอ้ไม่ไหว วินฟาร์มยากมากแบบนี้ แต่ก็น่าจะเก่งกว่าไม่เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าตู้นี้ต่างกันแค่1อ่ะ เพิ่มราคามาต้อง5เท่า โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ